สายถอยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ baokileng ก็อยู่ที่นะครับพี่น้อง ใต้ห้าง เอ็ม บี เค Center ที่ อัปเดตมวยให้พี่ๆได้รับชมมาครับ หรือว่าไปถ่ายมวยให้พี่ๆได้รับชมมาครับ หลังจากที่พี่ๆเพิ่นขอมานะครับสองอาทิตย์แล้วล่ะ ไปถ่ายมวยให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าเพิ่นอยากเบิ่งมวยนะครับเอาไปรับชมนำกันนะครับว่า มวยวันนี้นะครับจะคึกคักขนาดไหนชาวต่างชาติจะมาเยอะบ่นะครับ สังเกตนะครับ พี่น้องทางออกนะครับ ชาวต่างชาตินะครับกำลังทยอยกันไปนะครับ พี่น้องตอนนี้ ไปนำกระหลายนะครับ มานำกระหลายนะครับ เต็มอยู่มีแต่ฝรั่งนะครับ พี่น้องหรือว่ามวยอาจจะมีฝรั่งนะครับ เบิ่ง เพิ่นชอบมวยไทยนะครับ ขึ้น ขึ้นตั้งโต๊ะมือรัวๆเลยนะครับ เบิ่ง ฟ้าเจอนะครับ พี่น้องจนได้ปีนเก้าอี้ยืน ชาวฝรั่งจนได้ปีนเก้าอี้ยืนนะครับ เบิ่ง โอ้โห เพียบเลยนะครับ พี่น้องทั้งฝรั่งเล็กฝรั่งใหญ่นะครับ เต็มเลยนะครับ นี่คือศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ พี่น้อง มั่วยกใดเป็นยกใดนะครับ baokileng ที่ ครับอัปเดตใกล้ๆพี่ๆได้รับชมนะครับ ท่ามกลางผู้คนมากมายนะครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ทั้งชาวไทยและต่างชาติส่วนใหญ่นะครับ จะเห็นชาวต่างชาติหลายกว่าคนไทยเลยนะครับ เบิ่ง บางคนก็ปีนเก้าอี้ บางคนก็ปีนโต๊ะปีนตั่งนะครับ โอ้นะครับ พี่น้อง ชาวต่างชาติอยู่นี่ตัวนะครับ พี่น้องถ้ามีมวยนี่ ฝรั่งจะชอบกว่าอย่างอื่นมากๆนะครับ พี่น้องสำหรับการแสดงนะครับ ถ้ามีการแสดงมวยนะชาวต่างชาติจะเยอะกว่านะครับ ตามที่baokilengเคยไปสังเกตมาหลายสถานที่ หลายแห่งก็ว่าได้นะครับ จะเห็นชาวต่างชาตินะครับ มาเยอะตอนที่มีมวย ทางบนเวทีว่าจะเป็นแนวไหนนะครับ เพียบเลยนะครับพี่ๆทุกท่านโอ้
หมัดขวา ตัวครับ หมัดขวาไม่ลงครับชลิต ขวาลำตัวครับ เป็นการยูโดครับ ชาติการยูโดครับ กองกีฬามหาลัยแห่งประเทศไทย ครับ
โอ้ยกแรกนะครับพี่น้องนี่คือมวยยกแรกนะครับ เบิ่งครับชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับพี่น้องผมมาเวทีนะครับ ฝรั่งบ่ได้ไปเที่ยวเด้อมื้อนี้นะครับฝรั่งมาเบิ่งมวยเต็มหมดเลยนะครับพี่น้อง ใบหน้ามีแต่ต่างชาติทั้งนั้นนะครับ มีความชื่นชอบมากๆนะครับกับศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ เต็มเลยครับพี่ๆทุกท่านเบิ่ง โอเคงั้นรอฟังเพิ่นพูดอยู่นะครับว่ามวยอันนี้มีจักคู่อะครับพี่น้องหรือว่ามีกี่ยกนะครับนี่คือยกแรกผ่านไป
ต่อในยกที่สองครับ ระหว่างทอยมิสเตอร์ไฟครับแดงกับฤทธิ์สิงห์คำสุข น้ำเงินครับ แรกนี่ทอยครับ เดินเข้าใส่ครับ การเกมของนฤทธิ์ครับจะแก้เกมยังไงครับ หมัดขวาต่อยหมัดซ้ายลำตัวหมัดซ้ายหมัดขวาครับ ซ้ายถอยครับ โดนไปแล้วครับ ฤทธิ์ ตามไม่ทันครับหันหลังแป๊บเดียวเองครับ ยังไหวอยู่ครับนฤทธิ์ ขวาครับ รอแล้ว หมัดขวา หมัดขวาชลิดไม่โดนครับ ขวาลำตัว หมัดขวาของทอยครับ อันตรายครับชลิดรับอย่างเดียวครับ ไม่ไหวแล้วครับกรรมการยุติการชกครับ
โอ้นะครับพี่น้อง คือว่า ฝ่ายแดงนะครับเป็นผู้ชนะนะครับ ชนะน็อกยกสองเลยนะครับเบิ่ง คนเต็มนะครับพี่น้องบอกกันก็ภาคมวยบ่ค่อยเก่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็ภาคแต่นักท่องเที่ยวครับโอ้ยเบิ่ง เต็มซอนรอนมีแต่สาวฝรั่งนะครับที่ว่าชื่นชอบ muaythai นะครับ ชนะยกไปในยกสองเลยนะครับ
รู้แล้วครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งคู่นะครับ Please give them both a round of applause.
ว้าวเข้ามาตบมือรัวๆเลยนะครับ
And your winner by way of second round T K O, fighting out of the red corner, Toy Mister Five.
เมากรรมการ ข้างเวทีตบมือรัวๆเลยตอนนี้นะครับ
เอาละครับตามสัญญานะครับ เราได้ให้กันไว้นะครับ หลังคู่สี่นะครับ เราก็มีกิจกรรมพิเศษนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เราขออาสาสมัครนะครับผมทั้งหมด สี่ ท่านนะครับ หญิง สอง ชาย สอง นะครับ ขึ้นมาเตะเป้าบนเวทีนะครับ ขึ้นมาร่วมสนุกด้วยกันนะครับ ผู้ชนะเราก็จะได้รับกางเกงสวยๆไปจากไทยแบทเทิลนะครับ We're looking for four volunteers, two males and two females, to come up into the ring and participate in kicking the mitts, a little game.